เกิดจังได๋จับท่นเหตุการณ์บ่บ่เป็นทางเพิ่นอ้าคือจับเม็ดจับอีหยงไปไว้ว่าจังได๋ทางกวงหอมจังได๋้ค่อยบ่จัขึ้นจะไปยืนตากแดดได้ยงั เออแม่คือมัดเงินเห็นเป็นสายช่องเม็ดจิบบอกตอนนี้ใจกันเขาเขาเ่าไว้แล้่ไมนได้พังฝันร้าคิดว่าจะประยุติตกแดบนนะอ้าวนเนาะบายดีสบาดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิรดสกู่สู่ฟนเนาะไปพพ่อับสว่างตอนนี้ไะอยู่เพื่อนน้องแดงพี่น้องเลยน้าผึ่นทกบินคือว่าสั่นเนาะ ฮอนฮอนอนเน๊ะตากแดดเนาะมันอยู่หุบก็ต้องเด่งพีจังบ่ฮอนน้องเดงหน่อยเนาะสบายดียังผลมาแทกยังล้างผลที่คายดินบ่รถแทกทางนั่นโอ้แทกทางสบายดีเด้อนาเจ้าอยู่หนเห็นบ่เออคิดว่าไปนอมเบิเบริเบริเบริสบ้ิเบริเบริเบริเบเบบึเบเบิบเบเบิเบริเบอเบิิ บ่ได้เห็นกันหลายวันเลยอมมากพี่กินน้วบอเขนะกินน้ำบอบน้บึ้งแท้เออสบาดีเด้อซื้อเน็ตมาให้เราเน่อ้าวโอ้โหเนาะ บาวจอยน้องแดงสวัสดีน้องแดงบ่มีเน็ตแล้วบ่มีเน็ตมาให้ล่าเลยเจังได๋จ้าทานเหตุการณ์บ่น้องทางเพิ่นอ้าจับเม็ดจับงไปไปวัดว่าจังได๋ทางวหอมจังได๋มาได้ซอยบ่จักจะไปยืนาแดดยงจังิ ไรนะไป้มาแต่มึงเห็นเายช้าโชคเม็ดเจ็บบอก่อมเนอะไเพ่อนก็วันนี้ใจกันเพาะเาาไปขอดูแพังคนเาคิดว่าจะปรยุทตักเบ็ดืนะอ้าเสเนาะน้องเดงเพินเหุขายรีบรนอยแลวนะขามานั่งมีคนซื้อหรือเ่ตูเรนสบายดีเด้อโดยสบายดีชาววงยังมหูน้ำเพิเพิ่นเนาะ ตอนแดงเป็นยังไงตอนแดดบ่อานามาวันนี้เอาเล้วบีบดีปานใดพี่น้อนไหนเนาะมีบุดแน่มีแดดแน่เนาะมันก็ไปอย่างค่อยดีปานใดบัอนี่เป็นยังไงอานาบัวอยากขายบ่บัวอยากขายอะไงนี้บ่อึมขันบอกว่าบัวหูเด้่องอะไรชบอกให้อันนา ขันจะเห็ดนแนี่นี่นะโมมีไฟหูโมมีไฟจะเป็นยังกับโมงีไฟหูน,นะนเนาะไอ้บอกความจรอาการที่ยาเชียดใหนคนหาคนแพงนี่บมเป็นน้องนางอยู่ในวค,คนเนี่ักสีแพงเทาได้การเท่าเชียดใหนคนหาคนแพงเขาต้องว่าดีทำดีคิดดีทำดีว่าจามวนอันนี้น้องเด็กเลยไอ้บอกไว้ก่อนมามันบริงามไอ้สิบอกให้เด้สิ่งที่เขาเห็ดเฮากิริยามารายาทคนเท่านี่เห็ดเห็ดดีนี่ เฮ็ดจนมือนีจนทอดมือตายเขาเป็นยังว่าเฮ้าบุดีอยู่บางคนแต่คันเทาเฮ็ดส่วนเฮ็ดมือเดียวจมจนตายแนนเขาสิบบได้ว่าเฮาได้เฮ็ดมือเดียวนี่เขาหู้รอดมาเคาอนาป็นยังไดยังไดนะสิบอกให้เด้อแม่อันนี้นี่ยฮาว่าอ่ายูทูบเบอร์มาแต่ละมือบอบอบอสอนน้องคือบอกอยู่พี่น้องเนาะบางทีคันเจ้ามีอย่างเจ้าต้องว่าคันบอกว่าบามีเผื่อหูน้ำเจ้าจะต้องเข้าใจ เจ้าสิบ้านาแดงเงียบบ่มีเผ่าหู้เหตุผลหรือว่าเอียงเพราะว่าทุกคนนี่เขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเจ้าเป็นจังใดแค่ว่าเจ้าเป็นนู่นนี่น่ะมันกับโรงามเด้อไอบอกไว้ก่อนเด้อเข้าใจอยู่ว่าไอเดนบอกนะจัให้าอยู่ว่าพีดาเอ้ไอบอกนะคือว่าเคพี่น้องเลยประมาณนี้เออไลายเนาะเพราะว่าเอาแบบนี้เด้ออันบอมเอน่าเ้างให้เด้บอมเอน่าตุเดนให้พี่น้องเลยมาจับ สาวางชาวลายนั่งคือกันเนาะบอกคือกันนี่แหละวันนี้ในแท้เป็นถามเพื่อนก็อย่างฮู้ว่าเป็นยังเป็นยังอาการน้องเจ้าเป็นยังเจ้าบ่มีเจ้าเป็นนั่นเป็นนี่เจ้าต้องบอกเพื่อนคันบ่บอกบ่มีแพงฮู้คือจังซี่ได้หนิเนาะแต่คือว่าคนเฮานี่การชีพเนใ่ยคนอื่นมากอีทุนสงสารหักแพงนี่บ่แม่นเฮาสิมานั่งเงียบแต่คนหักสิแพงเนี่บางคนเพิ่นสร้างเลยซ้่ำได้แค่ว่าเออมันมีคอมเมนต์มาหลายบางทีเรเพื่อนกะหน้าเบื่อบ่หักบ่มักอันนี้เฮากะเออเห็นแล้วเออขอบอกพ่อของน้องเพิ่นเป็นแบบนี้ เฮากันนําเสนอไปเอฟซีกับคอมเมนต์มาในท่งบุดีเฮาก็ปอยากบอกน้องเพิ่นเขาบอกไปแล้วน้องกับเป็นแบบนี้นะการนี้จะหายน้องเพิ่นนี่มาเฮ็ดในนี้นี่อย่างก็ให้บอกมาเออเขาบอกเป็นในนั้นนี่เด้อเขาบอกมักอย่างนั้นแบบนี้เจ้าต้องบอกเพราะว่าถ้าไอ้เข้าใจยังไงเจ้าเปอย่ยนแต่ว่าเจ้าต้องบอกหาเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดโตแบบนี้บบมีคนหักคุแพงเขาไ้ให้สิบอกให้เด้อ เจ้าสีมาเออหน่อยนักเออเจ้าสีมาคือแต่น้ำเรื่องโทรศัพท์เพ่บอลนี่เอาไปอามาบางีเงินมีเติมพัดจะซื้อเจ้ากับมาไห่มาห้องโทรศัพท์เพ่เจ้ากับมาไห่มาห้องมันโมเมนต์โทรศัพท์เพ่เจ้าต้องไปให้เขาเบิ้งสักก้อนเงินเจ้าต้องเอาไปแปลงเจ้าต้องเอาไปหู้อาการมันสักก้อนหลินได้หลินม่ได้โทรศัพท์ก็ตามเจ้าสีมาแอบคือเด็กน้อยบ่ได้การการเห็นอย่างกระย่าไอ้บอกไว้เพราะว่าอยากให้เจ้าเข้าใจว่าเฮาสีมาแอบมาเงาะม่ได้เพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าเจ้าเป็นเด็กพิเศษ แต่ว่าอ่าเจ,จ้าเข้าใจเจ้าถึกเอาแต้ใจบ่ช่างที่ต่อไปไม่จะป็นนิสัยถ้าว่าต่อไปเมื่อใดเมื่อหนึ่งมาเจ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วไห้สีดับได้นางเทีทุกคนฮามันก็ต้องมีอันนั้นได้น้องแดงเลยไอ้อย่าบอกไว่าสานีไหนต้องต้องเข้าใจนะผู้ใหญ่เ่นบอกรือว่าคนไม่เข้าใจที่ว่าเบ่งหน้าเิ่นเหตดอันว่าทางบ่บเนาะบ่อ,บอน้องแดง เจ้าบุพเพพอใจเรื่องอันที่ว่านาเจ้าแบ่งทางบ่อันน้องว่าบังรู้ค่ะอย่าื่อเหตุผลที่ว่าน้องแดงเงียบนี่ว่าวนาเข้าน้อยเปแห้งแต่เห็ดอันว่าแบ่งทางให้บ้าวอ่ะเนี่ยเพิ่นบุพเพพอใจฉันบ่เรื่าเอื้อยอายถามดีที่คาดว่าน้ำบ่รว่าจังใดก็บอกมาเนาะตุเด่นเขาสิบบมาอีกขนานั้นการแน่นี่แหละนแบบมันคือเขาอยากบอกเพิ่นคือมันมีมือหนึ่งครับไปท้ายน้องแดง ก็เข้าใจอยู like mm. them, the like FC, be ่แบบว่าน้องแดงเป็นคนในนี้คือเขาพวกเขานี่เข้าใจหู้ว่าอะไรเนาะเขาบริสีเลียตเขาถาม์อย่างว่าเขาเข้าใจน้องน้องเพิ่นเป็นคนแบบนี้แบบนี้อ่ะแต่ว่าเอฟซีเพิ่นเขาได้เข้าใจนะเพราะว่าเพิ่นบริสิเีจุดนี้จุดเทอร์เรนบางทีอเพิ่นไม่เห็นโอ้เด็กคนนี้เป็นอย่างนะก้าวลาวะว้านั่งกับพวกปากบดีเฮ็ดหน้าตาแบบนี้แบบนี้เขาเหม็น่อยเจ้าคอยเบิ่งเป็นร้อย บริมีคนมา <บอ S 1> มีอยู่ประมาณสามคนหรือว่าสี่คนที่ว่าเข้าใจในหัวอกน้องแดงที่เป็นอยู่<อ>แต่ว่าอาลึกๆแ้กนะมีแต่ข้าเจ้าว่าเนี่ยสิ่งบุรีและบันนี่ตุเด่นมีโอกาสมากเลยบันนี่เนี่ยบันน่องมาเป็นนี่ก็ยากบอกนะนบอกว่าการเท้าสิเหตุโตแบบนี้เนี่ยมันบริมีมันบริหน,น,น,นารับบริหนารักได้บริหนารักแะกาคนกับบริหักเขาอีกดีบุรีเจ้าทงว่าย่างไง เกิดว่าบมีคนเจ้าเห็ุแบบนี้แต่กับทุกคนทุกคนอ่าเพิ่อนบางคนกับน้องเพิ่นคือบผมักบมหักห้าคนสิไปกับว่านั้นเพิ่นโบอยากไปนั่เจ้ากะแล้วไอ้เด้ยับเจ้าชิม่าเอาใจใจบ่ได้การที่เห็ดในคนหักนี่มันเห็ดยากเลยการเห็ดในคนสร้างนี่มือเดียวแค่เสี้เดียวแค่เสี้ยวหนึ่งเลยประมาณนี้เด้อประมาณนี้ ทางตู้ดินสบายดีค่ะสาวๆเด้อโดยสบายดีสอบใจข้างอันตู้ดินเนาะคนสั่งบอกชชยน้องเนาะตู้ดินเนาะคนโอยบอกน้องเนี่ก็คือว่ายังเห็นที่ไหนเขาถามบมาปากห้าหูเลยแล้วว่าเหตุผลมันเป็นแบบใดแบบใดแต่ว่าแต่ว่าเท่าไหร่แต่ยังมาบอกมาว่าเป็นอย่างเขาว่าสมมุิว่าห้าหู้แต่ว่าเอฟซีเป็นหู้เรียว่าน้องแดงกมัเป็นอยังเนี่ยเหตุผลง่ายๆคือยังเหตุผลง่ายๆคือว่าบางเทื่อ เขาคืดไปไกลแล้วนี่คืดถึงเรื่องแ่งบินแ่งดอนคลายบอกอยากคลายเลยว่าอยากคลายแต่ว่าลึกๆไหมบางทีเออโทรศั์เทเจ้าสีมาเฮ็ดเอานี่เอาใจใจไปนี่ม่ได้ไดมเขาบอกไว้ก่อนก็คือว่าทุกชิงทุกอย่างนี่เขาสีเอาใจใจมได้เขาก็อยากบอกน้องเพิร์นยูอยากสอนน้องเพิร์นยูแต่ว่าเพื่อว่าอนาคตของน้องเพิร์นอันเขาสีเมื่อเฮ็ดตัวแบบนี้ต่อไปม่ได้ผมมีภัยงานชีนครับเจ้าได้ตลอดไป คือเราจะคอยเอาบริอยู่น้ำเนาะเอาบริอยู่น้ำกับเอาก็บอกสอนไต้เนี่ยมันดีเด้เอาก็อยากให้น้องเพิ่นได้ดีนะประมาณนั้นไปก่อนเด้อสบายดีสบายดีเพื่อนึงสามเพื่อนอะไรสิไปเดี๋ยวเพื่อนเนาะเดี๋ยวเพืนเนาะเป็นจังไดกแองแดงเึกินข้าวบ่กินแล้วกินแล้วจะเป็ี่ยนยังจะขี้เงียบเนี่ยเอลองวอลมองดูค่ะเหตุผลสั้นๆนะเอออย่าพูดค้าหนึ่งสองข้าก็ได้นะว่าเป็นยังที่สาเหตุที่วิวอยากวาเราบสุือเอื่อยนี่ ดีว่าพาเหตุในเจ้าน้อยอ๊บบ่อ้กน้อยใจบ่เป็นยังสงซะหาตู้เด่นเรากลับไปได้อะเราสื่วยฟังดูว่าเป็นยังกงโัยพ่าตเรากะยาเราไปก้นเสียงดังชื่อๆแต่ว่าเรากระใจดีเด้อลองบอกเหตุผลบ่งยยอคฮะสาเหตุที่อยากว่าเป็นจังไดนี่ เมื่อยบ่หรือว่าจังใดเผู้โดยสารเพฉันบ่มันเป็นยังองร้องว่าเสวยฟังดูมันนอนมันนอนบ่ได้มันเป็นแบบอะไรมันเปิดบ่เปลือบ่เปิดอยเปือยุ่แต่ออกเฟซไม่ได้นโอ้มันออกอ่ามันมันเด้งออกจะเห็นเป็นบ่าสาวลายก็ต้องร้องแล้วเป็นว่าเป็นกันเนาะจะมาอยู่บ่มาเอือร้ายจะเห็นเปิดเบื้งลุก ดูใจให้สมาเจ้าตอนแรกนะเพราะว่าเปลี่ยนเพชรใหม่เปลี่ยนเพชรตัวเก่านะบรได้มันไม่เอาเพชรใหม่เราจะอยากใส่เพชรเก่าใส่เพชรเก่าระว่าตอนเราใส่ซุนนะฮันเด้จะกุมใจเรื่องนี้เอาเลยมือกี้ไอ้เพื่อนถาม<อ>จะคือบบอกไอ้เราเห็นเปลี่ยนได้ค่ะไอ้เพิ่ระเก่งเนี่ยบอมือนั้นเราก็เห็นจ่แต่เราเห็นเป็นนน่น มันอาจจะซับซ้อนหลายอย่างแบบเจ้าบูจื่อละฮะอีกอย่างเนาะมันเจ้าเวลาตั้งอีกวันนี้เจ้าต้องจดไว้ไหมจดไว้เด้อไปเด้อเวลามันมีปัญหาเด็กะชดได้เอ้าจดไว้เวลามันมีปัญหาเขากะเขาเบิ้งบัตรซีเก่าละฮะเก่าเจ้าหายเจ้าคนแน่เห็นหายเจ้ารึโอ้เดี๋ยวชิโร่ตัวบอยเลาเห็นหายเราตู้กังพาย ้ยดีกว่าเรื่องอย่างเรื่องอย่างเจ้าก็ต้องบอกเพื่อนแม่บาทนี่บางเทื่อเพื่อนซอยแก้ปัญหาเจ้าได้เจ้าลองบอกคนบ่มันว่าเจ้าอุกใจเจ้าชิมานางเงียบคนเดียวบางเทื่อเอฟซีเพื่อนกะคิดว่าน้องแดงนี่ผมอยากว่านำเน๊ะเจ้าต้องบอกเหตุผลก่อนว่าเป็นยังเขาคุมใจเรื่องอย่างแต่ว่าเรื่องโทรศัพท์กะมันกะบ่มันเรื่องใหญ่ปันไดดรอกเนาะเฟสทันยังอื่นพายุ้าสมมุวรามัน เขรารหัดเก่าบบได้กะลหั Bal, ัดไม่เขาเป็นยังดรอกเพราะว่าเจ้าสีขอเป็นเพื่อนกับคนอื่นเขากะหามเพื่อกาวกะฮูเจ้าอยู่บบต้องเรีย่องนี้นะเจ้าบ่ฝากโบเอาสิบางที่มีคนเก่งคนปิ่นเขาเห็ดได้แต่เจ้าบ่บอกโบเปล่าลำเขาในเขาโอ้โหได้เจ้าต้องบอกเพิ่นบางที่เพิ่นเห็ดเขาให้เขาเป็นเก่าได้แ็มนี่เขาเป็นยังเจ็บไม่เนื้อในตัวโบสบายอกสบายใจหรือว่า บ่อยากปากอยากว่าาน้ำพายเขาก็ต้องบอกอนท้าเจ้าบอกบอกมาเงียบแบบนี้นี่เพื่อนมาทายเพื่อนกันตั้งกอง๊อกอมิเตะวาเจ้าบ่อยากว่าาน้ำมืว่าเป็นอย่างนี้เร <c oughs> าจะต้องบอกหเหตุผลเด้เออเพิ่นมิแต่ว่าพอจะมาถามเท่านั้นแล้วก้เจ้าบอกปากบอกว่าเจ้าหาย้ำหนึ่งแห้งขาดแล้วว่าพอมาถามเลยต้องบอกเหตคผลเพินพ่นเด้เดอแบบนี้เป็นจังใดเพื่อจะได้หูหรือว่าเจ้าบทสะดวกให้ทายบอกก็บ,บอกเพื่อน เป็นมาหลายิเมอ,อร์ไห่บอวจะเป็นม,มาลาอิเมอร์อ๋อวันนี้โนะรคเ,รเบาหวานเพิ่งเธอผลิตเอาเข่าให้ได้เดอ้อเจ้านั่งผลิตชุลินอยู่แบบนี้หน่อยพันกรบโบหู้แล้วบอาบางทีผลิตเปลี่ยนกะเม่เบอร์ใก้ใส่เบอร์เก่าอยู่บอวใส่เบอร์เก่าอยู่แต่แบบนั่นเขาไม่ได้เออเป็นคนมาถ่ายจ้าได้เบิ่งกันว่าเบิ่งให้เฮาแน่เพืฮักคือเข่าเราได้กับเ้านวาเพิ่น อา้าวโทรศัพทนอะอืมอมอมอนี่เนาะทุกคนโทรศัพท์เปิดแล้วว่าให้เบิ่งหา,เน,หาเนาะว่าไม่โจเพูนว่าโทรศัพท์เพ่โทรศัพท์เพ่ตะกี้ว่าเพ่เปิดบระคุณน,นะอืมแต่จ,จริงละฮาร์ดฟิม,มันนั่นซื่อเดชิลองเฮ็ดเบิ่งดอกได้หรือบ่ได้กะน้องแดงว่าที่นี่คือวัดเจ้าเขาพงเฮียนใช่นบ่แน่นว่าจะเขาเฮียนขันคันว่าวสมุดว่าเจ้า,ขาเขาใช่เขาห้องได้แบบนี้ ปอปอ4ไปปอ5อ๋อเธอกะน่ะลูกข่อยยังงั้นม .1 เลยเจ้ายังปอ5อยู่อืมแต่ว่าซ่ําเจ้านี่มีอยู่บ่อยู่ซําเจ้าเข้าเรียนเป็นหัวหน้าห้องซั่นแล้วมีอยู่หรอเฮาก็บ่ได้ครับืมลืมเบิดแล้วบ่บานี้หรือว่ายังื่อคือเก่าลืมบ่แลอืมลืมหนังสือนะ อ้าวบ้านนี้สางว่าท่าน้องเด็ดื่มแม่จะอย่าเข้ามาอีกเนาะโ้รตินบ่คือกาแฟน,นะโบรตีนโบรตินน้ำสีดดำๆนั่นบ้า <laughs> เฟสน,นะเข้าได้แต่ว่าบนเชดอันโมเข้าบไะได้ไโอ้จะตรงโหลดมากเลยเนาะเบ่งๆมีนิดอยู่บ่นี้มีเป็นไลองดูมัน ยังไม่เติมนะเติมนะก้อยมีแต่ยังไม่ได้เติมมีอยู่น้ำมีเลยหรือมีก้อยหูเปิดเปิดได้บ่นี่เปิดม้งแดงอ่ะเอาไว้ได้ไว้ให้ได้แล้วเดี๋ยวเออฉีดลงเปิดกินจนเพียงเยอะยนก้อยหูงัวอืมก็ว่าน้ำกัานเนี่ยเราเป็นอย่างอันนี้นั่งชุดดุก็ตกใจแล้วเราเป็นอย่างต้องบอกเพื่อนดีบางเธอเพื่อนซิโซยหาวิธีแก้ไขอันนี้จะออกมาบอกว่าน้ำเพิ่มเพิ่มกระปุกหนี้เบิรด เจ้าหฮงเหยียบ่เป็นแบบนี้กันป้าบุญมานีแห็งขากแล้วอ้ตเดอไอ้ตู้เดนไอ้ไอ้เนีเราเป็นไอ้รุ่นไอ้ซื่อๆ้องไอ้แล้วดอกจกสิไอ้แช่งยูทูบมาในหลายคนเสียไอ้แต่เรานะเราาเสียงดังแล้วบอกเจ้าเจ้ากระเขียนอย่าบอกจำไม้บอกคนบอกทีนีงดังโคต โอเราเราอยากฮ้จยาปากนําเราค่ะถ้าเจ้าลงตอบแล้วว่าโอ้เฮานะสิอาจสิวาค่อยลงแต่ว่าเจ้าโบนั่นเราแบบเราบ่มีไม้ตดยากมาแน่าบ่มีไม้บ่บ่งแดงคนบ่มีไม้ได้้องใช้บหงคอพุ่นดผู้ใดมีก็ค่อยเว้าเนาะ้คอยก็ได้ยินาเสียงดังน่ในตู้เดนน่ะูบ้านีเพ่นก็้องให้สงแต่ว่าน้องแดงยังบบ่บ่คุ้นเคยกับเสียงตู้ดนเเนาะ บังเถื่อเราก็ลืมเอาไม้มาเรายันแบบเอฟซีบริงินแต่ถึงของเอ,เอในในื้อยยังบมีไม้ได้บางเถื่อเอฟซีเป็นก็นยังคอมินว่าคือบมีเสียงใช่ธรรมศาสตร์รวนๆดของเอื่อยก็คงคอยพัดอันแปนอปกันตีว่ารุดอันเสียงรบกวนขับมันก็าหายใส่เงินอีกจั่นหน่อยก็าหายอันว่าเปิดอันเสียงนี่ก็เสียหายใส่เงินอีกเลทหน่ จ้กมองสีเมื่อบ้านพุ่นนะเร็วนี่เมื่อและเมื่อนี้นี่คือเมีนมาปั่นทางซื้อบอกเมียนแบบมาปักฝากไว้เอ้าคิดว่าปักตั้งแต่เมื่อนั้นมันยังไม่ได้ปักเลยใช่ยังอยากเข่าเด้นี่ไหนซื้อก้อยหูมาฝากอยู่กินงน้อยนึงไปใช่มาแต่เช้าวคุณบ่อกเพอ่์เิเล่เนาะ คีกว่าเพิ่นปักอันว่าไปหายแต่เมื่อนั้นยั่งใช่เนาะทางเนาะใจยุ่มีแท้ใายชื่อเออมีคนมาชื่อเดี๋ยวบอกผู้นั้นบอกผู้เสือก้ามนะโอ้เธอจะเชื่อเงินทายนะเพม่นเอาไปเซ็นห้าค่ะเออผู้เพื่อนเออขายาวเหมือนแบบโดนเงินท้อซื้อปู้เพื่อนหรือชื่ออืมสรุปเรียบเหมือนคนมาขายที่ น้าน้องแดงบดโอ้โหนุ่ยนี่นจังหวะมาปั่นทักม, <c oughs> มาถ่ายหน้าเจ้าของยังบุ๊คคันคกับปั่นจะมืออะไรคุณเลยเอากันแล้วเดี๋ยอ้าวน้องแดงมาอย่างนี้ตกใจยีอนอดบ้านบ่เนานะคือว่าเราแนะล้วนะมือนนัเนาะสบายดี คิดว่ากวดเกณฑ์เป็นทางเหตุนาบุจิรูวัดว่าโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์พังลินบุได้บุมันบุได้พังมันอันนักเสือข้าวเพชรบุได้ข้าวเพชรบุได้ข้าวได้แต่เพชรเก่าอันนี้มันหุ้งจักรหัสมันนี่อันนี้เพชรเก่าหรือเพชรใหม่เพชรเก่ามันดินเพชรเก่าแล้มันบุมีเพื่อนบุมีไครเลยเหมือนนะาโตใหม่นี่โตเพื่นลินอยู่นั่นมันบุได้เขาเป็นเพื่อนกับบุได้เห็นมันกับบุได้บานนี้ก็เงาบานนี้

ชีว่านานบัดบัดบัดต่อไปนะบัดเวลาขึ้นเจ้าอยากขายทั้งนี้น่อย่างได้ชี้ภาสียดินจมีทางเก่าอยู่แล้วว่าบอกมันตันทางครับคายทั้งนอกก้อนแล้ทั้งในนี่ถ้าอยากซื้อเลบมันสิเมนยุคเขาอยากได้เขาวอาได้แต่ว่าบัเวลาคนที่บัย่างเจ้าเดือดร้อนเจ้าอยากขายนี่เจ้าสิต้องเสียดินที่ว่าจมทางได้มันตันเลยเด้เนาะมันตันแล้วบัดเจ้าบัดคายพวกนี้ขาาายเเจจ้้กับคนนนออื่่ก โมเมนต์เราจมีคนอยากซื้อแต่ผู้ดีเวได้ใ่เาได้เลยเรื่อนมากไ่เนาะแล้วอยากได้ไหมมันจะบริด้ทิเนี่ยคิอมือแต่อบจเอาตุบอยตุบอย่าคอนเดทตวบอย่าเอาใ่นนี้แล้วแล้วก็ม่เห็ดเออเออเห็ดบ้านเหดแล้วมันเสียมาเนี้ยท่านเจาั่งคามโดนที่นี่เป็นว่าอย่างไรบ้เป็นยัง เพิ่นว่าหูแล้วพูเหตุผลแล้วพูแล้วเพิ่นว่าหนึ่งพท์มันแบบว่าดิบโบรสองแมนญาตเจ้าเสียงดังยันคอเสียงดังแน่คอยว่าเจ้าบ่มีไม้เลยว่าเสียงดังว่าสัตว์ว่าเราบ่มีไม้ญาติด็บซีิ่นบรด้ยิ่เนาบ่มีเราห้าบ่มอบ่มอบเคี่ยวต้องแดงเจ้าสิมเว้าพริกหนาเมื่อนี่บ่ได้เจ้าใหญ่แล้ว นดีเลยเรื่องจริงนะนี่นะใอยบอกพวกจริงเจ้าสิมาญาขคอยมือนี่มือเดียวบาได้เรามาจจิน่เลยคอยไปหาตลอดจะชินว่าพิกหนาพิกหลังบ่ได้อันนี้ห้ามจต้องอันนี้บอกตรงเลยห้ามอย่านานี่แหละบอกน้องแดงบ่ได้หรอกมีแต่อาศัยเอาอาเพื่อนพันชีบอกจีซอนในนาน้องแดงนีได้เพราะว่าห้าคนอื่นบอกบ่ได้พิกหนามือหลังมือ เรื่องจริงอันนี้นะว่าความจริงไหนเน,ออน่ทุกคนกันยังเออเขาต้องเข,<อ>ข้าใจได้นนเขาเห็นบอกคอยบอกนี่ถามนี่ทุกคนเขาคิดน้องแดงมุ่เพราใ,ในขายทีบอคอยบอกว่าบูเมนเกี่ยวกับโทรศัพท์กับัตรเดิมเงินบุมี <c oughs> แเดีนี่แหละประมาณนั้นในสลายเขาต้องเข้าใจว่าคนเ่านี่เอาใจใจลายกระบุดีมัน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 เป็นนิสัยแต่ว่าเขาเข้าใจน้องมันยุ่น้องมันเป็นคนแนี้นี้โดยประมาณนั้นบอ บได้บอกไว้พูดคุยก็ได้่ตตามใจตามใจไลน์ก็ได้แน่ๆอ๋บอกบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกข่าวใจอ่ะ้เห็นบอกให้งงบอกตรงนี้ลองเชื่อเออเจ้าเห็ุแบบนี้มันบ่ถือเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยเจ้าก็บอกน้ำเขาสิปะไว้เห็นแบบนี้อยู่ใหญ่ไปนี่เป็นนิสัยเป็นนิสัยเวลาบอกเลยเพิ่นกะว่าเอานามอยู่บอกบริเทียบอ บัดบ้าบัดบ้าอันนี้เขาเข้าใจเยอะอันนี้เห็นว่าอเพิ่นบอกใช่ไ่มเพิ่นว่าเพิ่นพร้อมใช่เนาะได้หาปากกับใ่แบบเงียบอาอเนาะเจ้าควรญาติ่อยตั้งแต่มือข่อยมาหาเจ้าเจ้าพอต้องญาติ่อยมือนี่เพราะว่าเอาเรื่องจริงไหนอันนี้น่ะคือคนเท่านี่เจ้าสิมาอันน่้นโอ้ยว้าขอยญาติพ่อนั้นพนี้ว้ามือจนผ่านกันไปเป็นทนายเดือนนะเจ้าชิม้าว่านี่ เขาบอได้ว่าเจ้าดีได้เขาเชืว่าเจ้าโอ้บางเทือสมมติว่าเจ้ามาย่านตู้ซิดนะตุ้ซิดเราก็บอกเราดังขึ้นกันเจ้าบางย่านแล้วว่ากั่าตู้ซิดเราเห็ดซอยจะมาตลอดเนาะเจ้าสิบ่อบอกไว้นี่บอกได้แม่เจ้าต้องต้องเข้าใจเจ้าต้องหาจุดที่ว่าแก่โตให้ถือขนาดเจ้าแก่โตบุถืมีแต่คนบวมักบวมหักเข้าได้นองแดงได้ไอชี้บอกสันนิได้เพราะว่าอันนี้นะอยากบอกไว้ก่อนเพราะว่า เอาลงสมมตินะคือเฮาเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วเนาะเฮาก็อยากบอกน้องเพิ่นแนวทางที่มันดีว่าไปมีเฮาว่าเอาน้ำไปว่ามนมีมเราไ่ได้ตอบอย่างมานะแล้วก็นี่เอฟซีเพิ่นบางคนเพิ่นเข้ามาเบ่งโอ้เด็กคนนี้บนหนาลักมันบ่ได้มีแต่คลิปเดียวเลยน้องแดงอ่ะทุกคนอ่ะยูทูบเบอร์เขาบ่ได้ไปทายแต่มีคลิปๆเดียวมีหลายคลิปแต่เพิ่นเปรียบเทียบได้เอาเด็กคนนี้คือการเป็นยังคือว่าลูกมันขยันมันเว้ามันาเว้าดีพูดดีทำดีเว้าเป็นตาซอยเลื้ยมมันบอกความหมายของเพิ่นแน่ แต่ว่าอันนี้เขามาถามบปาุปผาเป็นอยังเขาต้องมานะคนใหม่นะบางทีเขาก็ต้องอยากบอกให้เพื่อนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะเพราะว่าถ้าว่าเขาบ,บปุปผาเปลี่ยนนะ<ม>บรมเมนแต่ผู้ใหญ่เน๊ยชิบ่มาหายูทูบเบอร์คือกันเน๊ยว่าว่ามาแบาบ,าบ,าบ,าบนี้นะเจ้าสิอ่าข่อยว่าเจ้ามือหนีไหมเจ้าหาว่าข่อยว่าดังว่าญาติข่อยยังชั้นชีเพื่อความแกตโตโกบเกลือนคําบอกคําถามเจ้าส<ห>ิมาเอาหนี้มาได้ทุกคนเขาน่ะสิบว่าอย่างเขาต้องคืนสก้อน เนาะโมเเมนต์เราคอยให้บางเที่ราคอยก็อยากบอกในทางที่ว่าเมื่อคอยไปทายเพิ่มเอฟซีเพิ่นก็นค,อคอมเมนต์มาในทางบุดีเ<ด>พิ่นไม่ได้ให้ไม่ได้ด่าคอยแต่<ด>เคลว่าเพิ่อนมาอานน่ะเบื่อแล้วบเอ,อยากเบิ่งบรอยากเห็นเพิ่นมาชื่เจ้าคือบุไปทายก็เข้าใจบางเที่ราเข้าก็อยากซอยให้น้องเพิ่นอ่าได้ขายได้โคงได้ขายแต่ก็บางเที่ราบอกสอบบอกกล่าวไปน้ำหูจักมูคูหลายคนอา<ด>น่าโมเมนต์เจ้าสีไม่เอาแต่คำว่าเราคอยว่าเราดังเจ้าย่านที่ผ่านมาในเจ้าโบย่านคอยบอก อที่ผ่านมาจะต้องจะต้องย่านค่อยแม่นคนเบาดังเขาต้องย่านประสุคนบอกเคล่วถ้าค่อยบอกในสิงที่คือตัวไปตัวมันแม่เขาต้องเข้าใจแม่เขาต้องเข้าใจบางทีว่าเจ้ามาว่าเพื่อแก้ตัวไม่ได้อันนี้ไอ้อยากบอกไว้ว่าการแก้ตัวคนเฮามีหลายแบบเจ้าสิมาโทษใส่คนที่ซอยเจ้าหรือว่าคนที่อ่าเป็นหูเป็นตาให้เจ้าที่ผ่านมานี่บไ่ได้ไหนเขาสิดาเจ้า อากาศท้อนเนาะอารมณ์มันก็เลยอยากท uh ้อนนี้เนะพี่น้อาเช้าน้อกกันนอกฝนนั่นลงเนาะน้องแดงไปอาม่าเนาะนี่ไม่อยันดับโอเคสร็จแล้วพอที่น้องเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะกินข้าวเด้อกินข้าวกินข้าวกินน้ำกินเจ้ากินน้ำเนาะใจเย็นนขึ้สบายดีเด้อน้องแดงเด้อกับอาเด้อสบายดีฮึ